มาครับพี่น้องตำบักถั่วครับอยู่ในช่องแมนสตอรี่ครับมื้อนี้ ได้ตำบักถั่วครับ ซุปบักเขือครับมากินข้าวแซ่บๆนำกันครับ ตำเผ็ดๆครับใส่บักกอก ซุปบักเขือหวานๆพี่น้อง เผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้อง ซุปบักเขือหวานๆ ยำถือเปลือกบักกอกกับหวานจุ๋ยเลยครับ เทิงเผ็ด เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนพี่น้อง สุดๆแหละครับ ตำบักถั่วใส่บักกอกนี่สุดยอด สุดคักแล้ว จกคำใหญ่ๆ แซ่บหลายได้ดูดฮอดลิ้นพี่น้อง เอาคำสุดท้าย